สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาอยู่ที่กรีนการ์ดพาตะลุยนะคะ วันนี้ หนูพามาตกปลา ตกปลานะคะ ทุกคนเลยดูไปดูเลยนี่
พาไปเดินดูรอบๆนี่กินพาเดินดูรอบเลย
ไปจะพาไปเดินดูรอบๆกันนะคะ ทุกคนไปเลย
มา
มาเลย ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นร้านค้า ใช่ก็จะเป็นร้านค้า ตรงนู้นก็จะเป็นร้านจอดรถนะคะทุกคน ใช่ มันตรงนี้ก็จะมีร้านน้ำปั่นแล้วก็ร้านข้าวด้วย นะคะ ก็มาสามารถนั่งตรงนี้ได้ด้วย เพราะตรงนี้ก็มีที่นั่ง นะคะทุกคน นี่น้องหนูก็นั่งตกปลาอยู่
ดูข้างหน้าเลยพาดูข้างหน้าเลยครับ
นั่งไหน
มีร้านขายของ
ข้างหน้ามันก็มีร้านข้าวอยู่
ดูร้านขายของเลย
ไปค่ะ โอ้โห ไปเลยค่ะ มาเลยค่ะทุกคนตรงนู้นก็จะเป็น มีร้านข้าวด้วย ว้าย เปิด ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งพักค่ะ มีที่นั่งพักก็อยู่ตรงนี้
มาเดี๋ยวกลับไปได้
ไปทุกคนไปกลับกันค่ะ
ดูไอ้กายได้ปลายังไปดูดิ
ไปดูกันค่ะทุกคนว่าน้องได้ปลายังค่ะ
ไปดูดิกายได้ปลากี่ตัวแล้ว ว่าวันนี้เราจะได้ปลาไหมดูดิ
มาดูกันทุกคนวันนี้จะได้ปลาเปล่า
วันนี้ได้ปลากี่ตัว
ใช่ใช่
กินวันนี้ได้ปลากี่ตัวนี่ก็
น่าจะได้หนึ่ง น่าจะได้หนึ่งตัวประมาณ เหลือ ได้หนึ่งตัวหรืออาจจะไม่ได้สักตัวเลยก็ได้ ได้หนึ่งตัวหรืออาจจะไม่ได้สักตัวเลยค่ะ
ว่าได้กี่ตัวปลา ถามไอ้กายดูถามไอ้กายได้ว่าวันนี้ได้ปลากี่ตัว
ได้ จะเดาได้น่าจะได้หนึ่งตัวมั้ง เราก็เป็นผู้เล่นมือใหม่
นี่ร้านขายของ
ผู้ตกปลาใช่ อันนี้ร้านขายของนะคะ ก็จะมานั่งรออยู่ตรงนี้ ฝั่งตรงนู้นก็จะเหมือนกับตรงนี้เลยนะคะทุกคน แต่แค่มีที่นั่งเหมือนกัน แต่ตรงนี้คือ ก็จะมีที่นั่งแต่อาหารเดียวนะคะทุกคน อุ้ย
ทานไก่เนี่ยว่าวันนี้จะได้ปลากี่ตัว พาได้ไก่ที่คิดว่าอันนี้จะเอาปลากี่ตัววันนี้
เนินจะได้ปลากี่ตัว คิดว่า จะได้ปลากี่ตัว
ไม่รู้นะ
เละแล้วอ่ะ
จะได้ปลากี่ตัววันนี้
ไม่รู้อ่ะ ต้องรอก่อน ทุกคน วันนี้นะหนูว่าเราได้นะ น่าจะได้ปลาหนึ่งตัว หนูคิดว่าน่าจะได้ปลาหนึ่งตัว อุ้ย เสียงอะไร เสียงของเขา <gasps> ตกใจหมดเลยเลยเสียงของเรา คือเราแบบไม่ได้ปลาเลยอ่ะ เอานี้นะคะก็เป็นอาหารปลา นี่ มันจะเป็นอาหารปลานะคะทุกคน อันนี้เป็นเบ็ดเก่า ค่ะทุกคน อุ๊ย แบบไม่ปลา อึบ อึบ ดูนี่ ทุกคนค่ะตอนนี้คือแบบว่าบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะคะที่เนี่ย อากาศคือร่มรื่นนะคะ ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่เลย ก็มีแต่ต้นไม้มาเท่านี้เยอะมากทุกคนโอ้เขาได้ตัวใหญ่มาก ทุกคนไปดูมันดิ เขาได้ตัวใหญ่มาก เขาได้ตัวใหญ่มากเลยทุกคน ทำไมเราไม่ได้เลย อ้าวเขาเอาลงทำไม ไปเอาแล้วเอาแล้วได้แล้ว จะยาพ่อ พ่อยา กายไม่ไหวหรอกมันหนัก
มันจะกินเออใช่มันนะ
พ่อเบียร์ไปช่วยมันก่อน
เออช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะนะช่างมันเถอะปล่อยมันไปดิ ปล่อยมันเถอะนะปล่อยมัน
หลุดแล้วอ่ะ เอาหลุดแล้ว
ยกไว้ยกไว้ยกไว้ ยกไว้ยกไว้
ปวดแขนเลยบอกแม่งเลย